โอ้ มาจากไหนกันเนาะนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับแอด adisornfamily นะครับ บรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับ หน้าบ้านคุณลุงพลนะครับ เอฟ ซี จากที่ไหนมาเนาะนะครับ <laughs> มาแตะไซกันครับแม่สวัสดีครับ
มาแต่อำนาจแด่จ้ะ แต่ก็ผู้นี้มาชลบุรี
โอ้อำนาจชลบุรีระยอง
ระยองจ้ะ อำนาจก็พากันไปว่าสิข้ามลาวเพิ่นเขาบ่เปิดก็เลยล่วงไปว่าพระธาตุพนมแล้วก็
อ๋อ
ก็เลยว่าไปบ้านลุงพลบ่ซั้น
ครับ ไปไปวังเยี่ยมกันต่อไหมครับ
อันนี้คือตั้งใจมาเที่ยวเนาะค่ะเนาะ
จ้ะตั้งใจมาก
ค่ะตั้งใจมาเที่ยว
ครับ โอ้มาได้กระเป๋าคนละใบเลยใช่ไหมครับ
กระเป๋า
สองใบเลย
ด้วยนะ
โอ้วันนี้ พ่อค้าแม่ค้าได้ขายของกันด้วยนะครับนะ อ่ากกอกยินดีต้อนรับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะ มาเป็นกำลังใจนะครับ อย่างน้อยลุง ลุงกับป้าไม่อยู่ก็ยังมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้านะครับ
จะเห็นค่ะ สวย
ดูพวกเราไม่เครียดนะฮะพวกเราทำ สบายๆนะครับ บรรยากาศสบายๆหน้าบ้านคุณลุงคุณป้านะครับ สวัสดีพี่เสือด้วยนะครับ วันนี้ วันนี้พี่เสือแบบว่า ไลฟ์มาราธอนนะครับ คุณปัญญาบอกอดิศรไม่เครียดนะฮะเป็นคนไม่เครียดขอบคุณครับ คุณลาวข้ามคุณอาอ๋อยสวัสดีครับนะฮะ
อันอยากขอพรกับมีถูกมีเทียนอยู่เด้อค่ะ
เอฟ ซี ก็ถ่ายรูปกับองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ มาจากหลายที่นะครับ จากอำนาจเจริญจาก ระยองจากชลบุรีนะครับ
มันมันอันนั้นได้ มันร้อนจริงๆนะเดี๋ยวนี้นะมันแดดเผาขนาดเลย
ก็ปล่อยให้ เอฟ ซี ได้เดินชม องค์พ่อปู่นะครับนะมาจากแดนไกลนะฮะเหมือนกับคิดถึงเหมือนกับ บรรยากาศแบบว่าคนไม่เคยมาแล้วมาแล้วก็ต้องเดินดูเนาะอ่าเป็นธรรมดานะครับ อ่าครั้งแรกที่ได้มาก็ถ่ายรูปนะเป็นที่ระลึกนะครับนะ อ่า บรรยากาศนะครับ ก็ตอนนี้อยู่หน้าบ้านลุงก็จะมีพี่เสือนะครับมีป้าดา มีพี่ทีซีนะครับเนาะมีอดิศรนะครับนะ ก็ประมาณสี่ช่องนะครับ หลักๆอยู่หน้าบ้านคุณลุงนะครับ แล้วก็มีโจ้ยกจอกด้วยนะครับหนึ่งคนนะฮะโจ้ยกจอกก็จะเดินไปเดินมานะครับ
เอฟ ซี
ครับผม
เดินดู
เอฟ ซี มาจากหลายที่นะครับมาถ่ายรูปนะฮะ มานะครับ ต้องขออภัยพี่ๆนะครับไม่ได้เดินตาม พี่ๆ เอฟ ซี เด้อ ปล่อยให้เพื่อนเดินสำรวจเดินดูนะครับ ตอนนี้บรรยากาศร้อนมากนะให้ดูบรรยากาศรอบนอกเอานะครับนะ ตอนนี้เขาก็เดินดูนะครับ องค์พ่อปู่ปริจิตรนคราชนะครับ นะ เราก็พิจารณาเอาครับตัวไหนควรถ่ายไม่ควรถ่ายให้อยู่ในเฟรมนะครับพี่ๆนะ สาเหตุที่ไม่เดินตามนะครับเนาะ อยากให้ ชมบรรยากาศภาพรวมเอานะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ พี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่เข้ามาทักทายนะครับ บรรยากาศที่กกอกวันนี้นะครับ โอ้โดยอากาศที่ร้อนๆอย่างนี้คนที่อยู่ข้างหลังนี่คือ ตากแดดมากนะครับ ตากแดดมากคนอยู่ข้างหลังนี่คือร้อนมากนะครับนี่คือ เป็นตัวอย่างหนึ่งซึ่งแบบว่า ถ้าคุณไม่รักไม่มานะพี่ๆนะ ผมบอกเลยนะ ถ้าคนที่เขาไม่ได้รักนะครับ เขาไม่ได้มานะ เห็นไหม เขายอมทนตากแดดอยู่ข้างหลังรถเพื่อที่จะมาบ้านลุงนะครับ แต่ว่าเขาเพิ่งรู้ว่าลุงไม่อยู่บ้านนะฮะ อาจจะไม่ได้ตามข่าว อ่า ตลอดทั้งวันนะครับ เพิ่นมาเลยไม่เจอลุงก็เลยอย่างน้อยๆถ่ายรูปประตูหน้าบ้านลุง แค่นั้นเขาก็ดีใจแล้วนะฮะ ผมเห็นแล้วผมก็ประทับใจอย่างหนึ่งนะว่า อ่ะ ขนาดทนแดดร้อนๆเขาก็ยังมานะครับ พี่ๆร้อนๆคงไม่มีใครอยากจะออกมาตากแดดนะฮะ ครับ
จ้าดีแม่เฮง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 
บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับนะฮะ มาเยี่ยมมายามนะครับเนาะ อ่า เป็นภาพประทับใจอย่างหนึ่งนะครับเนาะ ที่เพื่อนมาเยี่ยมนะครับ นะ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ นะ พี่ๆ เอฟ ซี ก็คงจะเห็นแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราให้กันได้ก็คือให้กำลังใจนี่แหละครับนะ ให้กำลังใจกันนะครับ สวัสดี ตอนนี้แอดมินออกมาสำรวจข้างนอกแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากช่องด้วยนะครับ adisornfamily นะครับ นี่ อันนี้ช่องไหนครับ ช่องไหนครับ
เอ่อลุงพลป้าแตนแฟมิลี่
ลุงพลป้าแตนออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นะฮะ ตัวเป็นๆเลยครับ ตอนนี้นะฮะ <laughs> แอดมินช่องนะ ออกมาทำข่าวแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ อ่ะ นี่เห็นไหม อันนี้ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับ ถือกล้องไปแล้วนะครับ พี่ๆนะฮะ อ่า ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปนานๆนะครับนะ ต่อให้คุณลุงเพิ่นจะ อ่า ไม่ได้อยู่บ้านนะครับ เดินทางไปนั่นไปนี่นะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือขึ้นมานะครับ ทำข่าวอยู่หน้าบ้านคุณลุงนะครับ พอได้พูดคุยกับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ นะ ว่าเราก็ยังอยู่ตรงนี้นะ เราไม่ได้ไปไหนนะนะครับ มา มายืนยันตัวตนอยู่ที่นี่นะฮะ จุดยืนเราก็ยังให้กำลังใจเหมือนเดิมนะครับ